ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนอยู่กับแพรนะคะที่ช่อง onlyhalf ค่ะก็วันนี้ค่ะแพรจะมาสอนเพื่อนทุกคนนะคะเล่นเพลงใกล้เกินนะคะซึ่งเพลงนี้ช่วงหลังมาเห็นคอมเมนต์เพื่อนๆขอกันเข้ามาเยอะมากจริงๆนะคะซึ่งเพลงนี้เห็นมีคนขอว่าขอให้แบบปรับคอร์ดให้ง่ายขึ้นนะคะแพรก็พยายามปรับแล้วเนาะก็แพรก็พยายามตัดคอร์ดทาบออกไปให้ได้มากที่สุดนะคะแต่ก็ยังมีโผล่มาซึ่งโผล่มาแค่แบบเออสองครั้งเท่านั้นนะคะถ้าเป็นครึ่งเพลงแรกที่แพรสอนเนาะก็แค่สองครั้งเท่านั้นนะคะทุกคนซึ่ง pattern ที่แพรนำมาสอนนะคะส่วนใหญ่ก็จะมี pattern ยากโผล่มาประมาณ pattern หนึ่งนอกนั้นก็จะเป็น pattern basic ที่แพรนำมาสอนนั่นเองค่ะ โอเคงั้นไปเริ่มกันเลยค่ะทุกคน
ก่อนอื่นขอพักชมโฆษณาสักครู่ ตอนนี้แพรกับไอซ์กำลังทำแบรนด์เครื่องสำอางกันค่ะ น้องชื่อว่า Jule Popping Cheek Glitter Liquid Blusher เป็น blush on glitter เนื้อ liquid บางเบาเกลี่ยง่าย ช่วยให้แก้มมีเลือดฝาดสวยฉ่ำระเรื่อดูเป็นธรรมชาติ และที่สำคัญสาดแฟลชแล้วสวยมากเลยนะ ตอนนี้วางขายแล้วทาง Shopee TikTok Instagram ใครสนใจกดสั่งได้เลย
สำหรับเพลงนี้นะคะเพื่อนๆคนไหนที่เล่นคีย์ปกตินะคะก็ไม่ต้องหนีบ capo แล้วก็ให้จูนกีตาร์ down นะคะลงไปหนึ่งโทน to key D นะคะทุกคนเดี๋ยวแพรจะขึ้นไว้ให้ว่าปรับยังไงนะคะ ส่วนแพรนะคะก็จะปรับสายกีตาร์เป็นมาตรฐานหรือว่าคีย์ E นะคะแล้วก็หนีบ capo ไปไว้ที่ fret หนึ่งเพื่อให้ได้คีย์ที่สูงขึ้นนั่นเองค่ะ โอเคก็เพลงนี้แพรปรับเปลี่ยนคอร์ดให้มันง่ายที่สุดแล้วก็มีคอร์ดทาบน้อยที่สุดแล้วนะคะ ซึ่งเพลงนี้เนี่ยแพรจะสอนออกเป็นหลักๆสาม pattern ด้วยกัน มันจะเป็น pattern ของการดึงผสมการเกาสอง pattern นะคะ แล้วก็ pattern ของการดึงตบอย่างเดียวอีกหนึ่ง pattern นะคะ โอเค ซึ่งหลักๆเนี่ยสามารถเลือก pattern ใด pattern หนึ่งนำไปเล่นได้ทั้งเพลง ซึ่งถ้า pattern ที่แพร recommend สามารถเล่นได้ทั้งเพลงเนี่ยก็จะเป็น pattern สองกับ pattern สามนะคะ โอเคมาเริ่มที่ pattern แรกกันเลยค่ะ pattern แรกแพรจะมาเริ่มกับ pattern การดึงผสมการเกาก่อนนะคะ ซึ่ง pattern นี้เนี่ยจะเป็น pattern ที่แพรใช้เล่นในท่อนแรกนะคะ หรือว่าท่อนถ้าฉันไม่เคยเจอเธอยิ้มมาท่อนแรกๆเลยนะคะ โอเคเดี๋ยวเล่นให้ดูเลยดีกว่าว่าประมาณไหนเนาะ ถ้าฉันไม่เคยเจอเธอยิ้มมาถ้าฉันไม่เคยได้สบสายตาตอนที่เธอเผลอตอนที่เธอเขิน ถ้าฉันไม่บังเอิญอยู่ตรงนั้นถึงแม้ว่าเรา อ่ะคร่าวๆเห็นไหม pattern วิธีการเล่นจะประมาณนี้นะคะซึ่งวิธีการเล่น pattern ในหนึ่งรอบนะคะมันคือ อ่ะมันคือ เบสสามดึง แค่นี้เลยนะคะก็จะเป็น pattern ในหนึ่งรอบนั่นเองค่ะซึ่งวิธีการดึงสายนะคะเดี๋ยวจะขึ้นให้เลยเนาะว่าเบสนะคะให้เพื่อนเนี่ยดึงสายสีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินที่ชี้ทางด้านบนเลยค่ะถัดไปสามนะคะก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยดึงสายสามสายเดียวเลยค่ะ แล้วก็ดึงวงเล็บหนึ่ง and สองนะคะให้เพื่อนๆเนี่ยดึงทั้งหมดสองสายจะเป็นสายหนึ่งกับสายสองนะคะให้ดึงพร้อมกันทั้งหมดสองสายเลยค่ะ อ่ะคร่าวๆจะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับวิธีการดึงสายของ pattern แรก เดี๋ยวแพรจะพาเพื่อนๆเล่นนะคะ เฉพาะคอร์ดอย่างเดียวกับ pattern นะคะ เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยเล่นได้คล่องขึ้นนั่นเองเนาะโอเค ซึ่งเดี๋ยวจะเล่นมีคอร์ด C คอร์ด E minor คอร์ด A minor แล้วก็คอร์ด D minor นะคะ เล่นสักรอบหนึ่งนะคะ ให้เพื่อนๆเข้าใจมากขึ้นเนาะว่าแบบเออเล่นประมาณไหน แล้วก็ถ้าใครเล่นไม่คล่อง repeat อันนี้ซ้ำเลยนะคะ เดี๋ยวแพรจะพยายามเล่นให้ช้าๆก่อนนะคะหนึ่งสองสาม คร่าวๆจะประมาณนี้นะคะสำหรับ pattern แรก ไปที่ pattern สองกันเลยค่ะ pattern สองเนี่ยแพรจะใช้เล่นในท่อนพยายามแล้วจะไม่คิดจะไม่คิดท่อนนี้นะคะ ซึ่ง pattern นี้ที่แพรเลือกนำมาเล่นเนี่ยแพรจะเลือกเป็น pattern ของการดึงตบนั่นเองเนาะจริงๆแล้วเนี่ย pattern นี้เนี่ยสามารถนำไปเล่นได้ทั้งเพลงนะคะ ก็ถ้าใครอยากเลือก pattern นี้เล่นทั้งเพลง pattern นี้ recommend สำหรับคนที่ไม่ชอบการเกา อันนี้จะเป็นเวอร์ชันที่ง่ายขึ้นมาพอสมควร แล้วก็เป็น pattern แบบแรกๆ ถ้าใครอยากฝึกเล่นเพลงนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเล่นให้ดูเลยดีกว่าว่าประมาณไหนนะคะ
พยายามแล้วจะไม่คิดจะไม่คิดแต่มันก็ไม่ง่ายเลยสักนิดเลยสักนิดอยากจะเป็นเพียงแค่เพื่อนสนิทรู้ว่าไม่มีสิทธิ์ติดที่ใจไม่ฟัง
คร่าวๆจะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับ pattern เนาะซึ่งวิธีการเล่น pattern ในหนึ่งรอบนะคะมันคือ อ่ะมันคือ ดึง ตบ ดึง ดึง ตบ ดึง แค่นี้เลยนะคะ ก็จะเป็น pattern ในหนึ่งรอบ ซึ่งเหมือนเดิมเดี๋ยวจะขึ้นสายทางด้านบนเลยนะคะว่าดึงวงเล็บสี่เนาะให้เพื่อนๆนะคะ ดึงทั้งหมดสี่สาย จะเป็นสายเบสนะคะ แล้วก็สามสายล่างเนาะให้ดึงพร้อมกันทั้งหมดสี่สายนั่นเองค่ะ ถัดไปจะเป็นการตบ ตบนะคะให้เพื่อนๆเนี่ยทำมือประมาณนี้เนาะ อย่างนี้ ตบลงไปบนสายกีตาร์ เป็นการหยุดเสียงนั่นเองนะคะ โอเค ประมาณนี้ค่ะ ก็จะเป็นวิธีการดึงสายของ pattern สองนั่นเอง ซึ่งเหมือนเดิมนะแพรจะพาเพื่อนๆนะคะ เล่นกับเฉพาะคอร์ดอย่างเดียวเนาะ โดยที่ไม่มีเนื้อเพลงเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าใจมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะเล่นคอร์ด D minor คอร์ด E minor คอร์ด E minor แล้วก็คอร์ด E minor ค่ะ โอเค จะพยายามไปให้ช้าๆนะคะทุกคน
หนึ่งสองสาม
จะประมาณนี้นะคะสำหรับ pattern สอง ไปอย่างรวดเร็วนะคะ ไปที่ pattern สาม เลย pattern สามเนี่ยแน่นอนนะคะว่าแพรจะใช้เล่นในเฉพาะท่อนคอรัสค่ะ ซึ่ง pattern นี้จะเป็น pattern การเกาผสมการดึงตบนะคะ จะเป็น pattern ที่แพรรู้สึกว่ามันยากที่สุดในนี้ที่แพรสอนมาแล้ว แล้วก็ถ้าใครอยากนำไปเล่นทั้งเพลงสามารถนำไปเล่นได้นะคะ โอเค ซึ่งเดี๋ยวเล่นให้ดูเลยดีกว่าว่าประมาณไหนเนาะ
ใกล้เกินจะไม่คิดไกลใกล้ เกินที่จะห้ามใจคนใกล้ตัวของเธอก็หวั่นไหว พอเข้าใจบ้างไหม เธอ
คร่าวๆจะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับ pattern ของ pattern ที่สามนั่นเอง ซึ่งวิธีการเล่น pattern ในหนึ่งรอบนะคะ มันก็คือ มันจะประมาณนี้นะคะ มันอาจจะยาวนิดนึงเนาะ ซึ่งวิธีการเล่นนะคะ มันก็คือเบสสามสองหนึ่งตบ ดึง ดึง ตบ ดึง อ่ะ จะเป็น pattern ในหนึ่งรอบนั่นเองค่ะ มันจะยาวมากเนาะ ซึ่งเหมือนเดิมมันจะขึ้นวิธีการดึงสายให้นะคะ ว่าเบสเนาะให้เพื่อนนะคะ ดึงสายสีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินที่ชี้ทางด้านบนเลยค่ะ ถัดไปจะเป็นสายสาม สายสอง ก็สายหนึ่ง ทีนี้ดึงวงเล็บสี่นะคะ ให้เพื่อนเหมือนเดิมเลยดึงทั้งหมดสี่สาย จะเป็นสายเบสนะคะ แล้วก็สามสายล่างหรือว่าสามสายไล่สี่นะคะ ให้ดึงพร้อมกันทั้งหมดสี่สายเลยค่ะ อ่ะ คร่าวๆจะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับวิธีการดึงสายของ pattern สามนั่นเองค่ะ บอกเลยว่า pattern นี้ไม่แนะนำสำหรับใครที่กำลังเริ่มหัดเล่นแล้วกันนะ เพราะว่า pattern นี้มันยากนะคะ โอเค เดี๋ยวแพรจะพาเพื่อนเล่นเหมือนเดิมนะคะ เล่นเฉพาะคอร์ดอย่างเดียวเนาะ โดยใช้ pattern นี้นะคะ จะพยายามไปให้ช้าๆนะคะ โอเค เอาสักท่อนหนึ่งแล้วกันเนาะ จะเป็นท่อนใกล้เกินจะไม่คิดไกลนะคะ จะมีคอร์ด C คอร์ด อี เซเว่น นะคะ คอร์ด A minor G minor แล้วก็ C ค่ะ จะพยายามไปให้ช้าๆนะคะ ขอหมายเหตุว่าอันนี้ขออิงตามในท่อนนะคะ มันก็อาจจะมีการเปลี่ยนคอร์ดไปในตัวด้วยเนาะ ก็ลองฝึกๆกันได้นะคะทุกคน แต่เดี๋ยวแพรจะพยายามไปให้ช้าเนาะ หนึ่ง สอง สาม จะประมาณนี้นะคะสำหรับ pattern สาม แพรอาจจะพันเพื่อนเล่นน้อยมาก แต่ถ้าใครไม่คล่องนะ repeat ท่อนนี้นะคะทุกคน ย้ำๆหรือว่าไม่ต้อง repeat ท่อนนี้ก็ได้ให้ทุกคนนะคะ ลองฝึกเองเนาะ เออ ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับ pattern ที่แพรจะนำมาใช้เล่นกับเพลงนี้นั่นเอง มันอาจจะเยอะมาก แต่ถ้าใครไม่อยากเล่นแบบ ทั้งครบทั้งสาม pattern ก็เลือก pattern ใด pattern หนึ่งก็ได้นะคะ ซึ่งแพร recommend เป็น pattern สองกับ pattern สามนั่นเองเนาะ โอเคเหมือนเดิมเดี๋ยวแพรจะพาเพื่อนนะคะเล่นตั้งแต่ท่อนแรกไปจบท่อนคอรัสนะคะโดยใช้สาม pattern นี้ซึ่งถ้าใครตามแพรไม่ทันนะคะอย่าลืมกด speed ได้เลยไปที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือว่า ศูนย์จุดห้า นะคะแล้วแพรก็อาจจะมี pattern อื่นๆเสริมขึ้นมานะคะถ้าใครอยากเล่นตามแพร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยดูคอร์ดที่ทางด้านบน pattern วิธีการเล่นจะขึ้นให้ทางด้านนี้นะคะ โอเคแล้วก็คอร์ดเนี่ยแพรใส่เวลาทาง Instagram กับทางเว็บไซต์สามารถไปลองเปิดดูได้นะคะทุกคนโอเคงั้นไปเริ่มกันเลยค่ะหนึ่งสองสาม ถ้าฉันไม่เคยเจอเธอยิ้มมา ถ้าฉันไม่เคยได้สบสายตาตอนที่เธอเพลอตอนที่เธอเขิน ถ้าฉันไม่บังเอิญอยู่ตรงนั้นถึงแม้ว่าเราเป็นคนอื่นไกล ถึงแม้ว่าเธอไม่ดีกับฉันมากมายคงจะไม่เพ้อแค่ไปมากกันทำไมบังเอิญอยู่ตรงนี้ พยายามแล้วเธอไม่คิดเธอไม่คิดแต่มันก็ไม่ง่ายเลยสักนิดเลยสักนิดอยากจะเป็นเพียงแค่เพื่อนสนิทรู้ว่าไม่มีสิทธิ์ผิดที่ใจไม่ฟัง ไกลกันจะไม่คิดไกลไกล กันที่จะห้ามใจคนใกล้ตัวของเธอก็หวั่นไหว พอเข้าใจบ้างไหมเธอ ไกลกันมากสักเท่าไรยิ่งดูแม้จะแสนไกล ถ้าวันหนึ่งเก็บไว้ไม่ไหวให้โกรธได้ไหมที่ฉันคิดไกล กับเธอ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับเพลงใกล้เกินค่ะก็ถ้าใครชอบเพลงนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้แพรด้วยนะคะแล้วก็ถ้าใครแพรสอนเพลงอะไรหรือว่าทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะอย่าลืมคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะคะงั้นวันนี้แพรไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย